ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่แล้ว วันนี้ก็ให้ญาติโยมฟัง โทษของกามโยม โทษของกามนี้ ยังมีอีกเยอะโยมในพระสูตรแต่ละสูตรเนี่ย ถ้าโยมจะฟังเรื่องโทษของกามไปเรื่อยๆนี่ก็คงจะ หลายเดือนนะโยมกว่าจะจบนะ แต่ว่าเอา เรื่องที่พอเป็นตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์ได้นะโยมนะ อาตมาเลือกเอาใน สังยุตตนิกายสคาถวรรคโยม นะ ภาคสองโยม โทษของกามในสูตรนี้เนี่ย นันทนสูตรนะ ว่าด้วยเหตุเศร้าโศกของนรชนโยม โยมลองฟังดูนะ ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นมารผู้มีบาปได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว กล่าวคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าคนมีบุตรย่อมเพลิดเพลินเพราะบุตร คนมีโคย่อมเพลิดเพลินเพราะโคฉันนั้นเหมือนกัน อุปธิทั้งหลายนั่นแลเป็นเครื่องเพลิดเพลินของนรชน เพราะคนที่ไม่มีอุปธิหาเพลิดเพลินไม่ อันนี้ก็เป็นความคิดเป็นทิฏฐิของเทวดา ที่เขาคิดว่าถ้าคนไม่มีลูกเนี่ยมันก็ไม่มีความสุขนะ คนไม่มีกามคุณห้าคืออุปธินี่ก็ไม่มีความสุขนะ คนมีบุตรต้องมีความสุขต้องเพลิดเพลินนะคนมีโคก็ มันอาจจะขายน้ำนมให้เราเยอะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะโยมก็เพลิดเพลินยินดี ในลูกมากนะในโคมากอะไรอย่างนี้เป็นต้น เขาก็มากล่าวอย่างนี้ตามความเห็นของเขา ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบว่านี่มารผู้มีบาปจึงได้ตรัสกับมารผู้มีบาปด้วยพระคาถาว่า คนมีบุตรย่อมเศร้าโศกเพราะบุตร คนมีโคย่อมเศร้าโศกเพราะโค ฉันนั้นเหมือนกันอุปธิทั้งหลายนั่นแลเป็นเหตุเศร้าโศกของนรชน เพราะคนที่ไม่มีอุปธิหาเศร้าโศกไม่ โอ้โหโยมนี่ โยมเศร้าโศกเพราะบุตรมากี่ครั้งแล้วโยม ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งท้องแล้ว มันก็ทุกข์โยมทุกข์เพราะตั้งท้อง ทุกข์เพราะต้องคลอดอีก ทุกข์เพราะต้องเลี้ยงดูลูกอีก ลูกเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไปหาหมออีกโยม เนี่ย ถ้าลูกมันเจ็บ ลูกมันแก่ลูกมันตายลูกมันพลัดพราก ลูกมันลูกมันล้มหายตายจากถูกพระราชา จับไปถูกคู่อริ ศัตรูมาลักพาตัวไปเนี่ยโยมจะเศร้าโศกขนาดไหน คนที่เป็นบ้าเสียสติวิกลจริต เพราะลูกนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะโยมนะ ยิ่งบางทีลูกมันชั่ว ด่าพ่อด่าแม่ทำให้พ่อแม่เสียอกเสียใจเนี่ย ก็ยิ่งทุกข์ยิ่งโศกเพราะลูกอีกโยมเนี่ย คนมีบุตรย่อมเศร้าโศกเพราะบุตรนะ ถ้าไม่มีลูกก็ไม่ต้องมีภาระเรื่องลูกใช่ไหมก็ไม่ต้องโศกเพราะลูกโยม เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านตรัสคำ ที่มีเหตุผลโยมมีเหตุผลมากกว่าเทวดานะ คือท่านบอกว่ามารเนี่ย นำเรื่อง คือทำเอาเรื่องของความโศก เรื่องของความทุกข์มากล่าวเป็นเรื่องของความสุขความเพลิดเพลินที่จริงโดย สภาวะ โดยธรรมชาติแล้วโยมสิ่งเหล่านี้มันนำ ความทุกข์ความโศกมาให้มากกว่าความสุขเพราะว่ามันเป็น สังขารโยมมันเป็นกามอย่างหนึ่งนะ โยมเคยฟัง ที่ที่อาตมาพูดถึงเรื่อง แสวงหาอย่างไม่ประเสริฐนะโยมนะการแสวงหาสิ่งที่ไม่ประเสริฐเนี่ยคือแสวงหาบุตรแสวงหาโคแสวงหาทรัพย์นั่นแหละ ใน ในสูตรสูตรหนึ่งเลยนะ โยมก็พิจารณาดูนะโยมนะว่า พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยกับคำพูดของเทวดาเนี่ย อันไหน จะมีเหตุผลมากกว่ากันโยม นะ แต่อาตมาเชื่อมั่นในพระดำรัสของพระพุทธเจ้าแน่นอนเลยโยม ว่าคนมีบุตรย่อมเศร้าโศกเพราะบุตร คนมีโคย่อมเศร้าโศกเพราะโค ฉะนั้นเหมือนกันอุปธิทั้งหลายนั่นแลเป็นเหตุเศร้าโศกของนรชน เพราะคนที่ไม่มีอุปธิหาเศร้าโศกไม่ อุปธิในที่นี้ก็มีหลายความหมายมากโยม แต่ตรงนี้อรรถกถาท่านบอกว่าหมายเอากากามูปธิโยมคืออุปธิคือกามคุณห้า กามคุณห้าคือ รูป สวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยนั่นแหละ หรือว่าลูก หรือว่าโคนั่นแหละโยมก็คืออุปธิ อันเป็นเหตุให้ เจ้าของโยมบุคคลที่เข้าไปเป็นเจ้าของ เข้าไปติดอกติดใจ มีความเศร้าโศกมากมาย ครั้งนั้นแลมารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรู้จักเรา พระสุคตทรงรู้จักเราดังนี้จึงได้อันตรธานไปณที่นั้นเอง โยม อันนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะ สั้นๆโยมเป็นตัวอย่างว่า กามนั้น ว่ามีทุกข์มีโทษอย่างไรโยม ว่าด้วยมารเชิญให้เสวยราชสมบัติโยมรัชสูตร อันนี้ก็เป็นเรื่องของพระพุทธเจ้านะสมัยที่พระองค์ทรงเสด็จออกผนวด สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณ กระท่อมอันตั้งอยู่ในป่า ในประเทศหิมวันแคว้นโกศล ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับพักผ่อนอยู่ในที่ลับ ได้ทรงปริวิตกว่าเราจะสามารถเสวยราชสมบัติโดยธรรม โดยที่ไม่เบียดเบียน เองไม่ใช้ให้ผู้อื่นเบียดเบียน ไม่ทำผู้อื่นให้เสื่อมเองไม่ใช้ ให้เขาทำผู้อื่นให้เสื่อม ไม่เศร้าหมองเองไม่ทำให้ผู้อื่นเศร้าหมอง อ่า ไม่เศร้าโศกเองไม่ทำให้ผู้อื่นเศร้าโศกได้หรือไม่ จะพิจารณาดูนะว่าเอ๊ะ การปกครองราชสมบัติโดยธรรมโดยที่ไม่เบียดเบียนคนอื่นเลยเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมจะทำได้ไหม พระองค์ทรงมาระลึกกันนะ ครั้งนั้นแลมารผู้มีบาปทราบความปริวิตกแห่งพระหฤทัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยจิตแล้ว เข้าไปหาพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ครั้นแล้วจึงกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเสวยราชสมบัติเถิด พระเจ้าข้า ขอพระสุคตจงเสวยราชสมบัติโดยธรรมโดยที่ไม่เบียดเบียน ไม่ใช้ให้ผู้อื่นเบียดเบียน ไม่ทำให้ผู้อื่นเสื่อมเอง ไม่ใช้ให้เขาทำคนอื่นให้เสื่อม ไม่เศร้าโศกเองไม่ทำให้ผู้อื่นเศร้าโศกเอา <laughs> มารมาอาราธนาให้พระพุทธเจ้าไป ครองราชสมบัตินะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนมารผู้มีบาป ท่านเห็นอะไรของเรา ทำไมจึงได้พูดกับเราอย่างนี้ว่าขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงเสวยราชสมบัติเถิดพระเจ้าข้า ขอพระสุคตจงเสวยราชสมบัติโดยธรรมโดยที่ไม่เบียดเบียนเอง ไม่ใช้ให้ผู้อื่นเบียดเบียน ไม่ทำให้ผู้อื่นเสื่อมเอง ไม่ใช้ให้เขาทำผู้อื่นให้เสื่อม ไม่เศร้าโศกเองไม่ทำให้ผู้อื่นเศร้าโศก เห็นประโยชน์อะไรนะ จึงมาพูดอย่างนี้มารกราบทูลว่า พระเจ้าข้า อิทธิบาททั้งสี่ พระองค์ทรงบำเพ็ญให้เจริญ กระทำให้มาก กระทำให้เป็นดุจยาน ทำให้เป็นวัตถุที่ตั้ง กระทำไม่หยุด สั่งสมปรารภด้วยดีแล้วพระเจ้าข้า ก็เมื่อพระองค์ทรงพระประสงค์ทรงอธิษฐานภูเขาหลวง ชื่อหิมพานต์ให้เป็นทองคำล้วน ภูเขานั้นก็พึงเป็นทองคำล้วน ตรงนี้แสดงว่า <laughs> เป็นตอนแรกอาตมาได้พูดว่าสมัยที่เป็นพระโพธิสัตว์นะที่จริงพอมาอ่านดูจริงแล้ว ก็พระองค์ทรงตรัสรู้แล้วโยมแต่พระองค์ก็ทรงดำริเฉยๆนะโยมนะตรงนี้ว่าจะ เสวยราชสมบัติเนี่ยที่จริงก็คงจะเป็นไปไม่ได้แล้วที่พระผู้มีพระภาคเจ้าจะ กลับไปครองราชสมบัติโยมนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกมารด้วยพระคาถาว่า ภูเขาทองคำล้วนมีสีสุกปลั่ง ถึงสองเท่า ก็ยังไม่พอแก่คน ก็ยังไม่พอแก่บุคคลคนหนึ่ง บุคคลทราบดังนี้แล้วพึงประพฤติสงบผู้ใดได้เห็นทุกข์มีกามเป็นเหตุแล้วนี่โยม การปกครอง ประชาชนเสวยราชสมบัติเป็นพระราชาเนี่ยก็คือกามโยมนะจะเป็นลาภยศสรรเสริญสุขตำแหน่งบริวาร เพชรนิลจินดาแก้วแหวนเงินทองเนี่ยมันก็คือกามนะ พระองค์จึงทรง ได้ตรัสว่าผู้ใดได้เห็นทุกข์มีกามเป็นเหตุแล้ว ฉะไหนผู้นั้นจะพึงน้อมใจไปในกามเล่า โยมเห็นโทษของกามหรือยัง บุคคลทราบอุปธิว่าเป็นเครื่องข้องในโลกแล้วพึงศึกษาเพื่อกำจัดอุปธินั้นเสีย นะอุปธิในที่นี้ก็คือกิเลสโยมกิเลสูปธินะโยม กิเลสูปธิ อุปธิเป็นเหตุให้เศร้าโศกนะ เมื่อเห็นว่าอุปธิคือกิเลส เป็นเครื่องข้องในโลกแล้วก็พึงศึกษาเพื่อกำจัดอุปธิโยม คือกำจัดกิเลสนะนะ ลำดับนั้นมารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจ ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรู้จักเราพระสุคตทรงรู้จักเราดังนี้ จึงได้หายไปณที่นั้นเอง อืมโยมรัชสูตรโยม ก็จบอีกสูตรหนึ่งนะ โทษของกามโยม เดี๋ยวโยมฟังข้อความในอรรถกถาที่ท่านขยายตรงนี้เล็กน้อยนะโยมนะที่ท่านบอกว่า ทำไมพระองค์จึงทรงดำริอย่างนี้ ท่านบอกว่า เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเห็นมนุษย์ทั้งหลายผู้ถูกลงโทษเบียดเบียน ในรัชสมัยของเหล่า พระราชาผู้ไม่ทรงธรรม จึงทรงดำริอย่างนี้ ด้วยอำนาจความกรุณาอ๋ออันนี้ในสมัยที่พระองค์ทรง ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วนะทีนี้พระราชาจำนวนมากในสมัยนั้นเนี่ย ปกครองประชาชนแล้วก็ลงโทษเขาเบียดเบียนเขา ทำให้เขาเสื่อมทรัพย์ทำให้เขาเศร้าโศกเนี่ยคือสงสารประชาชนมากๆเลย พระองค์ก็ทรงดำริว่าเอถ้าเราจะปกครองประชาชนโดยธรรมเนี่ยจะได้หรือเปล่า ก็ดำริด้วยความกรุณาสงสารโยมทีนี้มารโยม เนี่ย ความว่ามารคิดว่าพระสมณโคดมทรงดำริว่าเราอาจครองราชสมบัติได้ คงจักอยากครองราชสมบัติ ก็ขึ้นชื่อว่าราชสมบัตินี้เป็นฐานะที่ตั้งแห่งความประมาทเออจริงโยม นะคือมารเขาไม่ชอบอยู่แล้วแหละคนที่จะมาประพฤติธรรมเนี่ย เขาก็เป็นปฏิปักษ์ต่อพระพุทธเจ้าอยู่แล้วนะ ก็จะหลอกให้พระพุทธเจ้าเนี่ยกลับไปสู่ความประมาทเหมือนกันเถอะ เมื่อทรงครองราชสมบัติเราอาจได้พบความผิดพลาด จำเราจักไปทำให้พระองค์เกิดความอุตสาหะดังนี้แล้วก็เข้าไปโยม นี้พระองค์ก็ทรง ตรัสถาม ว่าทำไมจึง มาพูดอย่างนี้ทีนี้พระองค์ก็ทรงตัด เรื่องที่ในบาลีญาติโยมก็ฟังพอเข้าใจแล้วนะทีนี้ในบทว่า ยะโตนิทานังได้แก่เกิดขึ้น ชื่อว่าทุกข์มีกามคุณ ห้าเป็นเหตุโยมสัตว์ใดได้เห็นอย่างนี้ว่าทุกข์นั้นมีกามคุณใดเป็นเหตุ คือกว่าที่เราจะได้กามคุณมาโยมก็เป็นทุกข์เมื่อได้มาแล้วก็ ไอ้กามคุณมันยังเป็นทุกข์หลายๆอย่างนะโยมนะ บทว่ากถังนะเมยยะความว่าสัตว์นั้นพึงน้อมไปในกามเหล่านั้น อันเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์โยมราชสมบัติก็ดีบริวารก็ดียศก็ดี รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะก็ดีเนี่ยมันเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์เพราะเหตุอะไร คือว่า เมื่อรู้ว่ากามเนี่ยมันเป็นเหตุแห่งทุกข์แล้วเนี่ยจะน้อมไปในกามนั้นทำไมเพื่ออะไรใช่ไหมเหมือนในบาลีที่โยมฟังมาในบทว่าอุปทิงวิทิตวาความว่า อุปธิคือกามคุณอย่างนี้ว่านั่นเป็นเครื่องข้อง นี่ก็เป็นเครื่องข้องอ๋อตรงนี้อุปธิท่านหมายเอากามคุณห้านะโยมนะ ตอนแรกอาตมาเข้าใจว่าอุปธิเนี่ยหมายเอากิเลสเพราะว่าอุปธิจะมีหลายอย่างมาก อุปธิมีห้าอย่างนะโยมนะ อุปธิมีห้าอย่าง เช่นขันธูปธิ กิเลสูปธิ กามูปธิ แล้วก็อุปธิอะไรอีกอ่าอ่า อืมอืม ขออภัยนะโยมนะ แต่กี้อาตมาจำผิดไปนิดหนึ่งนะ คำว่าอุปธินั้นจะมีอยู่ อ่าสี่อุปธิโยมนะคือหนึ่งขันธูปธิ สองกิเลสูปธิสามกามูปธิแล้วก็อภิสังขารูปธิโยม อุปธิแปลว่าเหตุเกิดนะเหตุเกิด เหตุทำให้ อ่า อ่าอย่างเช่นขันธูปธิเนี่ยเป็นที่อาศัยนะ เป็นที่อาศัยของทุกข์เรียกว่าขันธูปธิ กิเลสูปธิก็คือว่า เป็นเหตุเกิดทำให้เศร้าหมองหรือว่าทำให้เกิดในอบายเป็นต้น กามูปธิก็คือเป็นเหตุให้ทุกข์โยมอภิสังขารูปธิ ก็คือว่า เป็นเหตุให้ เกิดในวัฏสงสาร ออกจากวัฏสงสารไม่ได้ แต่ตรงนี้ในคาถาตรงนี้ที่บอกว่า บุคคล บุคคล ทราบอุปธิว่าเป็นเครื่องข้องในโลกแล้วเนี่ย พึงทราบ พึงศึกษาเพื่อกำจัด อุปธินั้นเสีย อุปธิในที่นี้ท่านหมายเอากามูปธิโยมอันได้แก่ กามคุณห้าโยมกามคุณห้าเป็นอุปธิคือเป็นเหตุให้ข้องในโลก เมื่อเห็นว่ากามคุณห้าเป็นเหตุให้ข้องในโลกก็พึงศึกษา เพื่อที่กำจัด กำจัด ทำอย่างไรจึงจะ ไม่ต้อง ข้องอยู่กับ กามคุณเหล่านั้นนะอาตมาก็ อธิบายใน อรรถกถาให้ญาติโยมฟังตอนนี้ก็จบพอดีนะโยมในอรรถกถารัชสูตรโยม เป็นเรื่องโทษของกามอีกสูตรหนึ่งนะที่ อาตมานำมาอ่านให้ญาติโยมได้ฟังนะ เวลามีเหลืออยู่โยมก็ฟังอีกสักสูตรนะพอให้ สมควรแก่เวลา เดี๋ยวฟังเรื่องของภิกษุณีนะโยม อาระวิกาสูตรว่าด้วยมารบกวนภิกษุณี ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาค เจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถ บิณฑิกะเศรษฐีกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นเวลาเช้า อาระวิกาภิกษุณีนุ่งห่มแล้วถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงสาวัตถี เที่ยวบิณฑบาตในกรุงสาวัตถีแล้วในเวลาปัจฉาภัตกลับจากบิณฑบาต มีความต้องการด้วยวิเวกจึงเข้าไปในป่าอันธวัน ลำดับนั้นมารผู้มีบาปใคร่จะให้อาระวิกาภิกษุณีบังเกิดความกลัว ความหวาดเสียวขนพองสยองเกล้าและใคร่จะให้เคลื่อนจากวิเวก จึงเข้าไปหาอาระวิกาภิกษุณีถึงที่อยู่ ครั้นแล้วได้กล่าวกับอาระวิกาภิกษุณีด้วยคาถาว่า ในโลกนี้ไม่มีทางออกไปจากทุกข์ได้ จะมาหลอกเขาโยมมารเนี่ย ท่านจักทำอะไรด้วยวิเวก จงเสวยความยินดีในกามเถิด อย่าได้มีความเดือดร้อนในภายหลังเลย เออความคิดของมารนะ ลำดับนั้นอาระวิกาภิกษุณีได้มีความดำริว่านี่ใครหนอ กล่าวคาถาจะเป็นมนุษย์หรือเป็นอมนุษย์ ทันใดทันใดนั้นอาระวิกาภิกษุณีได้มีความดำริว่านี่คือมารผู้มีบาป ใครจะ ให้เราบังเกิด ความกลัว ความหวาดเสียว ขนพองสยองเกล้าและใครจะให้เคลื่อนจากวิเวก จึงกล่าวว่า จึงกล่าวคาถา ครั้นอาราวิกาภิกษุณีทราบว่านี่คือมารผู้มีบาปแล้วจึงได้กล่าวกับมารผู้มีบาปด้วยคาถาว่า ในโลกนี้ มีทางออกไปจากทุกข์ได้เออ เรารู้ชัดดีแล้วด้วยปัญญา ดูก่อนมารผู้มีบาปซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ของผู้ประมาท ท่านไม่รู้จักทางนั้นกามทั้งหลายเปรียบด้วยหอกและเหลา กองกามทั้งหลายนั้นประหนึ่งว่าฝีร้ายเราไม่ยินเราไม่ใยดีถึงความยินดีในกามที่ท่านกล่าวถึงนั้น ลำดับนั้นมารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่าอาระวิกาภิกษุณีรู้จักเราดังนี้จึงได้อันตรธานไปณที่นั้นเอง อืมโยมเนาะ ก็จบโยม สั้นๆนะ อาโยมเวลาเหลืออีกเล็กน้อยนะเดี๋ยวให้โยมฟังข้อความใน พระสูตรในสูตรหนึ่งอาตมาขอย่อมาก็แล้วกันนะในปะ ปะสะ ราปาสราสิสูตรนะ ที่ญาติโยมเคยฟังไปในตอนก่อนโยมตรงนี้เป็นข้อความย่อๆที่เกี่ยวกับโทษของ กามคุณห้านะโยมเพื่อสนับสนุนพระสูตรที่ญาติโยมได้ฟังไปในวันนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กามคุณเหล่านี้มีห้ากามคุณห้าเป็นไฉนคือ รูปที่พึงรู้ได้ด้วยจักษุซึ่งเป็นที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ น่ารักประกอบด้วยกามเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด เสียงที่พึงทราบชัดได้ด้วยโสตกลิ่นที่พึงรู้สึกได้ด้วยฆานะ รสที่พึงรู้ได้ด้วยชิวหาโผฏฐัพพะที่พึงรู้ได้ด้วยกายซึ่งเป็นที่น่าใคร่น่าปรารถนา น่าชอบใจ น่ารักประกอบด้วยกามเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กามคุณห้าเหล่านี้แลสมณพราหมณ์พวกใดพวกหนึ่งใฝ่ฝัน ลุ่มหลงติดพันไม่เห็นโทษไม่มีปัญญาที่จะคิดนำตนออก ย่อมบริโภคกามคุณห้าเหล่านี้ สมณพราหมณ์พวกนั้นบัณฑิตพึงทราบว่าเป็นผู้ถึงความเสื่อมความพินาศ ถูกมารผู้ใจบาปกระทำได้ตามต้องการ นี่อันนี้อาตมา ยกมาอ่านให้ญาติโยมฟังโดยย่อนะใน ในสูตรสูตร ปาสราสิสูตร แต่ในสูตรนี้ก็มีเนื้อความเยอะมากพอสมควรเกี่ยวกับ ตอนแรกๆของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสรู้ซึ่งญาติโยมก็คงจะเคยฟังไปแล้ว เอาละโยมวันนี้เนี่ยเรื่องโทษของกามในหลายๆสูตรที่อาตมาได้ คัดเลือกนำมาอ่านให้ญาติโยมฟังญาติโยมก็น้อมนำไปพิจารณานะ ขอให้เห็นโทษของกาม ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงนะเราจะได้ไม่ติดไม่พัวพัน จะได้สลัดออกนะซึ่งความยินดีในกามเหล่านั้นหาทางปลอดโปร่งโล่งเบาให้กับตัวเองนะไม่ต้องมีภาระ ในการที่จะรับผิดชอบมากมายโยมเพราะว่า สิ่งเหล่านี้เราเคยได้เคยเสพมามากมายหลายภพหลายชาตินะแต่ละชาติแต่ละชาติ เราก็เสียเวลาให้กับกามมาแทบจะโอ้โหโยมนับชาติไม่ถ้วนเลยที่เราจะเสียเวลาให้กับธรรมะ มีน้อยจริงๆในชาตินี้เราได้พบคำสอนของพระพุทธเจ้า อันประเสริฐแล้วเราทุ่มเทเวลาให้กับพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อสั่งสมบารมีธรรม จะได้มีปัญญาเห็นแจ้งในพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้พ้นจากทุกข์ ตามพระอริยะทั้งหลาย เอาละวันนี้เวลาหมดลงโยมอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร